โอ้ยไอเสี่ยว โหเกิดจัดจัดอะไอ้เหี้ยใส่ลายเหี้ยเนี่ย ออโต้ซิ่งแหละรถซิ่งแหละ อื้อหือแต่ถ้าลายแมทแม่งดำทามินเกินไอ้เหี้ย โอ้5,000แต่มันดำเกินไม่ชอบ มันดำด้านน่ะเพื่อน นะ ก็ว่าดำเงาเงามันยังแบบโอเคนะ ดำทามินมันก็ โหดูก็ดูจัดเลยนะเหยิน เฮียกู ไอ้เหยินมึงเห็นมึงดู stream อยู่ปะ หรือว่าดำทามินดีวะ ถ้าดำทามินจะดูกว่านี้ แต่ดำถ้า normal black มันจะดำแบบงงๆปะตุ่นๆเนาะ ได้กระดาษรถคืออะไรวะอ๋อคือถ้าเปลี่ยนสีรถใช่ไหม เออแต่กูแต่มันสวยจัดเลยดำทามินนะเย็นเฮียดุเกิน ดุโพดเลยอะแล้วบูทขาวปะบูทขาว บูทดำมีได้วยเหรอไอสัตว์ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยบูทเทาเว้ยเหยียนบูทเทาก็เท่นะเว้ยเหมือนควันรถอะ ซื้อดิ อุ้ยบูทแดงก็เกิดนะเนี่ยทำเป็นเล่นแต่ว่าบูทเทาเท่กว่าว่ะบูทเทาแม่งเหมือนแบบ เหมือนควันรถอะเหมือนรถพังอะ อุ้ยเหยินตัวเดินเดินสวยมากเหยินลองมาเปิดดูแป๊บนึงดิ ใกล้จบยัง โหยจะหลงรักมิลานโนทันใดเห็น เฮ้ยไม่ไม่ไม่แต่เสร็จสีนี่ปุ๊บคือเกิดเลยเหยิน เฮ้ยอย่าปากดีดิ โอ้โหสีคอซี่สีเทาแม่งสวยสัสสัส กี่บาทวะ ไม่แต่กูอยากกูคิดอยู่ว่ากูซื้อเป็นลายหรือซื้ออะไรดี โอ้โหแมทเจ็ดแม่3,7003,700,000กูจุกเลยกระป๋องละ60กระป๋องละ60เลยเด้อเหยิน กูซื้อโคนโมแม่งเลย มึงให้กูซื้อแมทมึงให้ซื้อโคนโมเหรอ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนโคโนโม400ครับ ไม่ได้เขาใส่โนโมแบ็กว่ะเป็นเฮียอะไรวะพวกจนเนาะ500เลยเหรอวะเฮียแพงไหมวะโหกูสาห์ซื้อกูสาห์เนี่ยกูคิดอยู่เนี่ยกูไม่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตกูมาซื้อโคโนโมเนี่ยเฮีย ไม่แต่โคโนโมกูก็คือถ้ากูมีคอนเสิร์ตกูมีความสุขไงถ้ากูได้ไปกูมีความสุข อะไรอย่างเฮียอะไรเฮียทุกข์ก็ดีเฮียซื้อทำเฮียอะไรวะ สรุปเฮียซื้อปุ๊บเซิร์ฟปิดเลยเฮีย อยากได้สัก400ถ้า400ซื้อเลย เออไม่เป็นไร ยี่แม่ก็ยังดีกันที่ ก็หาซื้อเอา แต่เปลี่ยนเองแล้วเก็บเงินอีกไอ้เหี้ย โอ้ย หรือว่ารอเงินเดือนออกก่อนดีวะ มันเสียดายเงินนะเด้ อยากเล่นแบบไม่เติม